พูดถึงสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ในช่วงเวลานี้ก็ถูกมองว่าเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าจีนรุ่งสหรัฐไม่ยอมร่วงและรัสเซียพยายามจะกลับมาซึ่งเท่ากับเป็นการท้าทายระเบียบโลกหลังยุคสงครามโลกครั้งที่สองที่สหรัฐเป็นผู้นำในระดับโลกนะคะแล้วสถานะของจีนในช่วงเวลานี้ที่กำลังมาแรงโดยเฉพาะในเชิงเศรษฐกิจและความมั่นคงมีผลต่อการจัดระเบียบโลกใหม่อย่างไรติดตามในรายงานของคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
วินาทีที่เครื่องบินกองทัพอากาศสหรัฐนำผู้นำอันดับสามแนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐบินอ้อมทะเลจีนใต้ผ่านเข้าน่านฟ้าและลงจอดที่สนามบินในไต้หวัน จุดชนวนความขัดแย้งไม่น้อย แม้บางส่วนจะบอกว่ามีการพูดคุยกันก่อนหน้าระหว่างสองผู้นำจีนสหรัฐ แต่ก็นับว่าเป็นท่าทีที่ถูกมองว่าพญาอินทรีกำลังเหยียบหนวดพญามังกร จีนตอบโต้ด้วยการจัดซ้อมรบรอบเกาะไต้หวัน โชว์ศักยภาพทางทหารที่พร้อมโจมตีและนำไต้หวันกลับสู่แผ่นดินแม่ ท่าทีที่จีนไม่ประณามรัสเซียในสงครามรัสเซียยูเครน หลีกเลี่ยงการวิจารณ์รัฐบาลทหารเมียนมา เปิดการเจรจาประเทศหมู่เกาะแปซิฟิก ไปจนถึงจับมือรัสเซียขยายอิทธิพลในพื้นที่อาร์กติก ท่าทีดังกล่าวถูกมองว่าจีนกำลังท้าทายบทบาทผู้นำโลกของสหรัฐ
สมัยก่อนเนี่ยนะครับจีนเขาบอกว่าเขาต้องการได้รับการยอมรับ เขาอยากให้โลกค้าขายกับเขายอมรับเขา วันนี้เนี่ยมันมาถึงอีกขั้นหนึ่งนะครับก็คือเขาบอกว่าเขาต้องการได้รับการเคารพ คือมันไม่ใช่แค่ยอมรับแต่คือเคารพใน core interest ของเขานะครับในในจุดยืน ใน ผลประโยชน์หลักของเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องไต้หวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องทะเลจีนใต้นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเขาต้องการโลกที่หลากหลาย ในความหมายก็คือ เ, เวลาการคุยโทรศัพท์ ของประธานาธิบดีไบเดนกับสีจิ้นผิงนะครับถามว่าสีจิ้นผิงต้องการอะไรก็ เขาบอกคนจีนเนี่ย ในทางการทูตเนี่ยเวลาผู้นำสหรัฐคุยกับผู้นำจีนเนี่ยจะต้องมีรหัส password เปิดการประชุม คือผู้นำสหรัฐต้องบอกก่อนว่าเคารพนโยบายจีนเดียวถึงจะเริ่มประชุมได้นะครับ แต่ว่าเขาบอกว่ามายุคนี้เนี่ย เขาเพิ่มอีกประโยคหนึ่งคือไม่ต้องการจะเปลี่ยนระบบการเมืองจีน นะครับ ไม่ต้องการที่จะมีความขัดแย้งกับจีนนะครับแต่อันที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือเขาไม่ต้องการความคิดที่บอกว่าโลกจะต้องเป็นประชาธิปไตย ทุกคนต้องเปลี่ยนระบบการเมืองเหมือนกัน
หลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียต สหรัฐอเมริกาก้าวขึ้นเป็นแกนนำโลกตะวันตก พร้อมระเบียบโลกใหม่ เน้นอุดมการณ์โลกเสรี ประชาธิปไตย ทุนนิยมและตลาดเสรี
A new world order can emerge.
แนวคิดดังกล่าวถูกวิจารณ์ถึงความไม่เท่าเทียมระหว่างประเทศร่ำรวยและประเทศกำลังพัฒนา
Competition between our countries
แม้จีน
does not veer into conflict, whether intended or unintended.
จะย้ำเสมอ ว่าไม่ต้องการขึ้นมาแทนที่สหรัฐ
Just simple, straightforward conflict.
และไม่ ต้องการให้ประเทศไหนปรับรูปแบบการปกครองไปเป็นคอมมิวนิสต์เหมือนจีน แต่การก้าวกระโดดอย่างรวดเร็วทางเศรษฐกิจของจีน ไปพร้อมๆกับข้อเรียกร้องให้เคารพความแตกต่างในรูปแบบการเมืองการปกครอง อาจจะเป็นหนึ่งในข้อกังวลของชาติตะวันตก ผู้เชี่ยวชาญมองว่าแม้ความขัดแย้งระหว่างสองชาติมหาอำนาจจะคุกรุ่นขึ้นเรื่อยๆ แต่แนวโน้มการเดินหน้าสู่สงครามโลกครั้งที่สามยังเป็นไปได้ยาก
คือถ้าให้ผมคาดการณ์นะครับคงจะไม่มีสงครามขนาดใหญ่ หรือสงครามที่รบกันเบ็ดเสร็จเด็ดขาด หรือสงครามทำลายล้างโดยใช้อาวุธนิวเคลียร์นะครับแต่ว่าสงครามจำกัดขอบเขตสงครามชายฝั่ง ที่มีการเผชิญหน้าทางการทหารสาธิตอำนาจแสดงกำลังกัน นำมาสู่ความตึงเครียดแต่จะปะทะกันประปรายยังไม่ถึงกับใช้กำลังบดขยี้นะครับอย่างเต็มที่ของแต่ละฝ่ายเนี่ยจะมีให้เห็นอยู่นะครับจะมีให้เห็นอยู่ และภาพก็เริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆด้วยณวันนี้นะครับ
หากมองกลับมาที่ไทย เรามักได้ยินนโยบายการทูตแบบเงียบๆ หรือการทูตแบบไผ่ลู่ลม ท่ามกลางสถานการณ์ที่ความขัดแย้งของสองชาติมหาอำนาจ ทวีความรุนแรงขึ้น การคานอำนาจระหว่างสหรัฐและจีน อาจจะไม่ได้หมายถึงเพียงการเชื่อมสัมพันธ์สองประเทศอย่างเท่าเทียม
ผมว่าเราต้องพยายามเป็นมิตรกับ ทั้งสองประเทศนะครับ และเราก็ไม่ได้เลือกข้างแน่นอนนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีจุดยืน นะครับ บางครั้งเนี่ย มันจำเป็นเหมือนกันที่เราจะต้องมีจุดยืนของเรา บนพื้นฐานของผลประโยชน์ ที่เราคิดว่าเป็นผลประโยชน์ของเรา รักษาผลประโยชน์ของของเรานะครับ ซึ่งบางครั้งอาจจะทำให้ต้องขัดใจกับมหาอำนาจ ใดหนึ่งเนี่ยนะ แต่เราก็ต้องมีจุดยืนของเรา
ท่ามกลางการแข่งขันระหว่างจีนและสหรัฐ ไทยจำเป็นต้องยืนในจุดที่สามารถจะต่อรองได้ ไม่เช่นนั้น ไทยก็อาจจะกลายเป็นเพียงหมากตัวหนึ่ง บนเกมในกระดานของสองชาติมหาอำนาจ ชลันทรโยธาสมุทร Thai PBS รายงาน